안녕하세요 สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Yingoil นะคะ หลังจากที่แบบหายไปนานมากๆ นานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าแล้วตอนนี้ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เกาหลีก็ค่อนข้างจะหนาวมากแล้ว คลิปนี้นะคะ ออยก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะเอ่อ SUPPER DE SERUM นะคะ Grow Hair นะคะ ก็คือเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการเอ่อทำให้เกิดอย่างเงี้ยค่ะ ลูกผมหรือว่าไรผมนะคะเอ่อ Grow Hair เนี่ยใช้ใช้กับใครได้บ้าง Grow Hair ใช้กับคนที่มีปัญหาหัวล้านกรรมพันธุ์ คนที่เอ่อผมแหว่งหรือว่าเอ่อบางส่วนเวลาเรารวบตึงเนี่ยแล้วเกิดแบบช่องว่างหรือแหว่งอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เติมเต็มให้กับเส้นผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ถามว่าเอ่อ ตั้งแต่ที่ขายมาเนี่ยก็คือใช้แล้วก็เห็นผลทุกคนนะคะ ยังไม่มีใครที่ยังไม่เห็นผล แต่ว่าต้องบอกไว้เลยว่าอยู่ที่ฮอร์โมน ก็คือว่าถ้าเกิดฮอร์โมนในร่างกายเราสมดุลเนี่ยก็จะขึ้นปกติภายในหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนมากลูกค้าที่ซื้อไปก็ภายในเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นแล้วเหมือนการปลูกข้าวเลยค่ะ ก็คือเราหว่านข้าวเนี่ยมันก็จะค่อยๆงอกขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะคะประมาณสี่เดือน ถึงจะได้ลูกผมประมาณแบบอย่างเงี้ยต้องใช้เวลาประมาณสี่เดือนถึงหกเดือนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ประมาณเดือนหนึ่งเราใจร้อนคือเรื่องพวกนี้เราใจร้อนไม่ได้ เพราะว่าผมเราจริงๆเนี่ยกว่ามันจะยาวเนี่ยมันก็คือนานมาก เพราะว่าอ่ะเพราะว่าเราแค่ตัวเซรั่มตัวเนี้ย เราใช้อ่ะถ้าเกิดเราจะให้มันขึ้นเร็วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือเร็วมากแล้วถูกป่ะสำหรับผมงอกผมเกิดใหม่ เพราะว่าอย่างผมเราเนี่ยกว่าจะไว้ให้ยาวถึงกลางหลังเนี่ยเราต้องใช้เวลาเป็นปีๆเลยนะ แต่เจ้าตัวเนี้ย ขึ้นภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน แต่ออยใช้มาเนี่ยก็คือหกเดือน แล้วตอนนี้ก็หยุดใช้แล้วนะคะ วิธีใช้เนี่ยก็คือว่า บิดขึ้นมานะคะ มันจะเป็นหลอดแก้วอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างออยใช้ออยก็จะใช้ในปริมาณที่อย่าแป๊บนึงนะ ออยก็จะใช้แค่เนี้ย ติดหลอดมาแค่นี้ใช่ไหมออยก็จะเอามืออะ แตะ แค่แตะตรงเนี้ยแล้วก็ทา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 แค่ทาวนเบาๆวนเบาๆนะคะ ก็คือเช้าเย็น เช้าและก่อนนอนหลังจากทาครีมบำรุงเสร็จ เราก็ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ใช้เข้าไปแล้วก็ ในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยอยากให้ใช้สองวันละสองเวลาก็คือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงก่อนนอน ถ้าเกิดมันขึ้นแล้วเริ่มเห็นผลแล้ว ก็สักเดือนที่สองใช้แค่ก่อนนอนเวลาเดียวก็พอเหมือนออยนะออยก็ใช้แบบนั้นเนาะก็โอเคนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะคะ ที่ Yingoil นะ ก็ไลน์ โซวาออย S O W A ขีด O I L นะคะ หรือว่าจะ inbox มาทาง Facebook หรือว่าใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังไงแล้วออยยินดีตอบทุกปัญหาทุกเอ่อทุกๆคำถามนะคะ เพราะว่ากรรมพันธุ์ก็ใช้ได้ค่ะ หนวดเคราคิ้วคิ้ว อะไรก็ใช้ได้หมดนะคะ เพราะว่าเรามีใครต้องการที่จะดูรีวิวเนี่ยมาขอรูปดูรีวิวได้เดี๋ยวออยจะเอารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ อ่าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะฟรีส่งแบบ อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะคะ ก็ใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาเนาะหรือว่าถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยปรึกษาเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ